เริ่มมีเหลี่ยมนิดๆยังเหลืออยู่เลยนะเนี่ยเนี่ยความหนา เข้มปืด ประมาณ สองหมื่น โลช่างโอมแนะนำประมาณ สองหมื่น โล เปิก โอ้ยังเหลือยังเยอะ พระเบรกช่างโอม เปลี่ยนที่ร้านพิเจตนี่แหละ ยามาฮ่าเดิมติดรถมาสีเขียวนี่ ใช้ตัวนี้ นี่
เอายัง
อ่า
ยัง
อ่า
เอายัง
อืม โอ้ คุณหลบแทบไม่ทัน เอาอ่านให้ช่างโอมหน่อยดิ
แปลได้ งี้ไปต่างประเทศไม่ได้แล้วถ้าแปลได้มาอย่างเงี้ยไอสัตว์เนี่ย ยิบหายแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
เหี้ยแม่เย็ดไม่ใช่ละ
สวัสดีครับเพื่อนๆ แหม กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Channel หมีมีหมวก เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เจ้านี่เลย เจ้า xmax ถึงคิวของน้อนน้อน xmax สักที วันนี้เราก็จะเอามาเปลี่ยนเจ้าน้ำมันเบรกนี่ เบรกหน้าเบรกหลัง แล้วก็ น้ำยาหม้อน้ำ น้ำยาคูลแลนต์ เราก็จะเอามา เปลี่ยนกันนะครับ ก็ ไม่ได้เปลี่ยนเลย มันใช้ได้อยู่ก็จริง แต่ว่า มันก็น่าจะครบอายุไปแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนซะวันนี้ เรานัดช่างโอมไว้ ที่บ้านพี่เจต ป่ะ เรากำลังเข้าจุดนัด เอาไปเปลี่ยนซะจะได้เรียบร้อยหลังจากที่เรากลับมาจากชุมพร ก็ช่างโอมนั่นแหละเป็นคนขี่ โอเคไปได้ ไป เดี๋ยวเลี้ยวก่อนโอเค ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้าง ร้อนแรง อ่ะ นี่ เอ้ยไม่รู้ช่างโอมาหรือยัง เราก็ใกล้ถึงแล้ว เปิดคลิปใกล้ๆบ้านพี่เจตแล้วกัน นี่ ไป ฮึบ เนี่ย โอ้ยอยู่ข้างหน้านี่เอง นี่ถึงแล้ว ชึบชึบ โอ้ แดดร้อนเปรี้ยงเลย ปึ๊บปึ๊บ นี่ เดี๋ยวว่ากัน เอากล้องขึ้นหมวกก่อน เดี๋ยวว่ากันเพื่อนๆไปเดี๋ยวรอช่างโอมมาด้วย เดี๋ยวว่ากันครับปุ๊บ วับเอารถขึ้นมาแล้ว ช่างโอมก็ มาแล้วโน่น นี่นัดช่างโอมไว้ ช่างโอมเตรียมของมาให้ ก็เดี๋ยวเรา <coughs> ลองค่อยๆไล่ดู นี่เดี๋ยวเราจะเปิด ชุดหลัง xmax ดู แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆทำไป หลังจากที่กลับมาจาก ชุมพร ใช่หวะเราไปชุมพรเนาะ บางพาน้อยอ่าก็เดี๋ยวให้ต้องช่างโอมลองไล่ดู ให้ช่างโอมแกะก่อน ช่วงนี้ร้อนซะด้วย ทำรถไปยิ้มไปอารมณ์ดี ช่างโอม พาไปเที่ยวก็จะไปเข้าห้องคนอื่น สุดยอดว่ะ ไม่หรอกช่างโอมรู้อยู่แล้วห้องตัวเองห้องไหน แต่ว่าเห็นเป้าหมาย ก็เลยกะจะไปเข้าห้องนั้น ใช่ป่ะ
ครับ เป้าหมายน่ารักด้วย
เออเอาพูดเองนะเนี่ย บอกเกือบตาย เพราะห้อง จี หนึ่ง จี หนึ่ง ไม่เชื่อ ใจก็มุ่งแต่ จี แปด อะ เป็นไงสภาพเอี่ยมอยู่เลยเขาบอกเพิ่ง แกะล้างให้ไป นี่ กระดาษทิชชู่ อ่ะ ทิชชู่ นี่วางนี่ นี่ ช่างโอมกำลัง จะ เช็คชุดเม็ด เรียบร้อยดีไหม ข้างในเหลี่ยมเลิมไม่มี ดูสภาพนิดนึง เม็ดเดิมใช้มา สองหมื่นกว่าโลสองหมื่นหกหมื่นเจ็ดอะขอผมดูเม็ดหนึ่งร้อนใช่ไหม มาวางนี่ก็ได้ อ่ะ อุ่นๆ ก็ สภาพ เริ่มมีเหลี่ยมนิดๆนี่ อันนี้ สองหมื่นเจ็ดพันกว่ากิโลละ มีเหลี่ยมบางๆครับอม แต่ว่า ไม่เยอะไม่เยอะ
Okay.
นี่เดี๋ยวคืนช่างอมก่อนเดี๋ยวหาย ยิงชามหลัง ดีเดี๋ยวให้ช่างโอมดูสภาพคลัตช์ด้วย แต่เปิดมาข้างในก็ดู สภาพเรียบร้อยอยู่นะ
ครับ
ไม่ได้มีอะไร ช่างโอมเพิ่งล้างให้ไปฮะ
ได้ครับ
ปึ๊บ คลัตช์เป็นไง
ใช้ได้อยู่ครับ
ยังเหลือๆ
ครับ
ไหนผมดูผ้าคลัตช์ดีกว่า เดี๋ยวเดินไปดู ผ้าคลัตช์นิดหนึ่ง นี่ ยังเหลืออยู่เลยนะเนี่ยเนี่ยความหนา อันนี้ สองหมื่นกว่ากิโล ยังได้อยู่เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรา ดูแล้วจะลงจะบีก็ไม่ได้ขาดอะไรนะ
ครับ
เนียนๆ ป่ะ เดี๋ยวช่างอมจัดการ เดี๋ยวรอดูดิ ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรละ นี่อยู่กันครบเว้ยวันนี้พี่จุนหยุดนี่หว่าเฮ้ยตามมาดิเหงา
โอ้โหถ้าจะตามมานี่ว้าวุ่นเลยนะคราวเนี้ย
ช่างอมพอพูดถึงพี่จุนมีรอยยิ้ม <laughs> พอพูดถึงชื่อพี่จุนช่างอมมีรอยยิ้มว่ะ
ว้าวุ่นเลยนะคราวเนี้ย
เดี๋ยวประกอบตัวนอกก่อน ตัวนอกก็เป็นพลาสติก เอ บี เอส ธรรมดา
มึงต้องไปบ้านแล้วก็กินไปกินกับเขาที่บ้าน
ต่อไป น้ำมันเบรกนี่อ่ะน้ำมันเปิดได้เลยครับ
ชวนเขาออกมาเขาไม่ออก
เปิดน็อตแล้ว อันนี้วิ่งมาสัก สองหมื่นเจ็ด เดี๋ยวดูสี เข้มปืด อ่ะ ก็วันนี้เราใช้ตัวนี้ ตัวเดียวกับที่เราใช้ใน V-Strom พัน เป็นเบนดิก dot สี่ ฝามันก็บอกอยู่ว่าเป็น dot สี่นะ
Okay.
นี่ dot สี่ use dot สี่ only มา ตอนเปิดต้องระวังนะครับน้ำมันเบรก กัดสีนะจ๊ะ เดี๋ยวช่างโอมไปล้างฝาก่อน
กัดพังหมดอ่ะ
อืมตัวเอาเรื่องตรงนี้
พลาสติก
ประมาณสองหมื่นโลช่างโอมแนะนำประมาณสองหมื่นโล ถ้าวิ่งได้สองหมื่นโลเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนดีครับ
ใช่ครับ
นะ
มันมีความร้อน
ว้าว ทำใจนะครับแถวนี้ใกล้โรงพยาบาลเดี๋ยวให้ช่างโอมดูดตรงนี้ออก เดี๋ยวรอช่างโอมเคลียร์ของก่อนไป นี่ช่างโอมดูดออกมาแล้วการหก ไหนดูสีหน่อย สีมันก็จะ เข้มๆเลยอ่า สีเข้มเอาเรื่องอยู่ แล้วเดี๋ยวเราก็จัดการ ใส่ของใหม่เข้าไป ต้องระวังหกนะครับน้ำมันเบรก เอาน้ำมันออกหมดแล้วก็คลีนใน กระปุกเก็บน้ำมันนะ อืม
ใช่ไปไหนมาลูก
อืม เรามา ปั๊มล่าง เปิก
น้ำยากันคายไหมนะพี่
มีน้ำยาไทยมีเอาป่ะ
เปิก
เอาป่ะใช้ป่ะ
ฮะ
ไม่ต้องใช้หรอกมั้ง
อืม เปิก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 อ๋อ ผมเอาน้ำยาล้างเบรกมาอยู่นะ ผ้าเบรกเป็นไง
ยังยังหนาอยู่เลยครับ
มันอ่าเพิ่งเปลี่ยนไม่ไม่ได้ไม่ได้นานมาก เดี๋ยวอ่ะน้ำยาล้างเบรกช่างโอม
มีน็อตตัวไหนป่ะมีน็อตตัวอื่นอีกป่ะโอ้
ยังไม่มี
หมดแล้วอ่ะสองตัวแล้ว
อืมสองตัว น้ำยาล้างเบรก
พี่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 อ่านอ่านว่าแปลแปล
อ่ะอ่านให้ช่างโอมหน่อยดิ
สัตว์แปลได้
จะได้รู้ไงจะได้รู้ว่าเรานี่ของจริง
ก็เบรกยังเหลือๆ ปึงอ่ะ เดี๋ยวจัดการ เอาน้ำยาล้างเบรกล้างเอา
อันนี้ภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่น ว่าจีนแน่เลยว่ะ
ไหน ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอ
เออญี่ปุ่น
คันจิหรือว่าคังโก้ย
อันแรกอะรู้จักอะ คังโป้ยคืออะไรวะพี่
งี้ไปต่างประเทศไม่ได้แล้วถ้าแปลได้มาอย่างเงี้ยไอสัตว์เนี่ย ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
เหี้ยแม่เย็ดไม่ใช่ละ
อ่ะช่างออมฉีดได้เลย
เอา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 ที่ตรงที่ดินก่อนนะ
ชัวร์ อ่ะลองดู
เดี๋ยวมึงมึงจะล้างล้างจานเบรกเหรอ
ครับ
ไม่บอกไอ้เหี้ยกูนึกว่าเกี่ยวกับไอ้นั่นข้างในไม่ต้องอย่างเงี้ยตัวนี้ไอ้เวรไม่บอกนี่
เออแห้งอ่ะ
มันเป็นน้ำยาล้างเบรกโดยเฉพาะเหมือนกัน
นี่เบรกโดยตรง
เหมือนกันอันนี้ก็เบรกกันอ่ะมันก็จะแห้งเหมือนกันอ่ะ พี่เจก็ไปหยิบมาของพี่เจมันของรูปเจ็ดเอ็ด
เนี่ยครับเนี่ย
เหมือนกัน
เนี่ยตามตามพวกเนี้ยครับเนี่ย
พระเบรกก็ฉีดได้มันเป็นไอ้พัดเบรกล้างเบรกอยู่แล้ว
เฮ้ยพอแล้ว
อืม นี่ เลือกกระเบื้องพี่เจอันนี้ก็ทั้งทั้งฝุ่นรถทั้งฝุ่นพระเบรกนะมันก็จะรวมๆปนๆกัน ดูผ้าเบรก นี่ผ้าเบรกหน้ามือเลอะหน่อยไม่เป็นไร โอ้ยังเหลือยังเยอะ ผ้าเบรกช่างโอม แต่นี่ก็ไม่ใช่คู่แรกนี่ก็เปลี่ยน นี่ก็ซื้อร้านพี่เจตคู่เนี้ย
แพ้นะ
เออผ้าเบรกหน้าซื้อร้านพี่เจตซื้อผ้าเบรกแท้ ยังเหลือๆอยู่เลยผ้าเบรก
จัดไป จัดไป
ตัวนี้ก็ใช้ เบนดิก ตัวเดียวกับ วีพัน ตัวนี้ก็จะสีขาว ตัวนี้เป็นสีขาวนะเบนดิกตัวนี้ ใช้ปั๊มบนดันลงมาเราก็ จะไล่สีก็เริ่มดีขึ้น อ่าทำไมอ่าเนี่ย ดีขึ้นเห็นเห็นเดี๋ยวช่างอมไล่เข้ามา แป๊บหนึ่งช่างอม อ่าครับ
การเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วนะ
ดีขึ้น
ครับใส่ขึ้น
ใช่ใกล้ขาวแล้ว กำแล้วตึงมือไหมข้างบนอ่ะ
ตึงๆครับยังตึงๆอยู่
อย่างเงี้ยโอเค น้ำมันที่ออกก็เริ่มขาวแล้ว เริ่มใส เราก็จะใช้วิธีการไล่ในระบบอย่างเงี้ยครับ ต้องสังเกตข้างบนด้วยช่างโอมเขาก็พยายามเติมอยู่อย่าให้ข้างบนมันขาดนะ เพราะถ้ามันขาดมันก็จะมีฟองอากาศ เอาขวดยาวมาแล้วจบเรื่อง นั่นแหละ เยี่ยมเลยเห็นไหมใส่เกือบเกือบใส่แล้วเนียบเลย
พอแล้วพอแล้วมั้งครับ
อืม
ผมว่ามันใส่แล้วนะ
อืมอีกสักย้ำอีกห้าทีก็พอเลย แล้วเราดูความตึงมือแล้ว ก็ ย้ำใกล้เสร็จนะครับถ้าความตึงมือข้างบนได้ก็จบแล้วเดี๋ยวก็เหลือปั๊มหลัง
Okay.
พอน้ำมันเบรกที่ช่างโอมดัมเริ่มลงมาใส่แล้วนี่ สำหรับเพื่อนๆที่ไล่น้ำมันเบรกเองสิ่งที่ต้องระวังก็ นั่นแหละ มันกัดสี ไอเนี่ย เรื่องใหญ่ ถ้าเป็นพลาสติกเนี้ย แตกไหมช่างโอม มันจะค่อยๆบางนะ นี่ให้โอมให้ดูสีเป็นไง นี่เริ่มใส่แล้ว โอเคแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ จัดการ ปิดกับ ล็อกปั๊มล่างไว้นะ อ่าผมลองกำหน่อยว่าตึงมือไหม จากที่เราเป็นคนขี่เดิมลองดูเลย
มันจะนิ่มลงนิด
ตึงไม่นิ่มหรอก
อ๋อหมายถึงว่าไม่กระด้างแต่นี่ก็ตึงว่าอ่ะเดี๋ยว
ครับ
เราก็เติม ให้ถึงขีดบนแล้วก็ปิดเลยช่างอม ปั๊มหลังเราก็ทำวิธีเดียวกันถูกไหม นี่ ตอนเติมต้องค่อยๆระวัง ฮึบ นี่ เรียบร้อย
มันมีขีดมีขีด
ช่างโอมบอกว่ามันจะมีขีดอยู่ทางฝั่ง ช่างโอม ฮึบ แน่ อ่าไม่โอเวอร์นะแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดกลับเข้าไป น้ำมันเบรกก็ใส่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดการที่ปั๊มหลังต่อเดี๋ยวช่างโอม ใส่กลับเข้าไปก่อน ปั๊มหน้าก็เรียบร้อย แค่นี้ น้ำมันเบรก ประกอบกับ ดูนะไม่มีรอยน้ำมันเบรกนะเพื่อนนี่ เรียบร้อยอยู่ เดี๋ยวให้ช่างอม ใส่ปั๊มบนก่อน นี่เสร็จแล้วลองดูนะ ตึงๆ เรียบร้อยแน่นๆ อ่ะเดี๋ยวจำความรู้สึกปั๊มหลังไว้ก่อน โอเคปั๊มหลังก็แน่นๆเบอร์เดียวกันเดี๋ยวให้ช่างโอมเปิดก่อน เอาเลยช่างโอม เหมือนเดิม ขั้นตอนก็ วิธีเดียวกันแค่ตำแหน่งปั๊มล่างกับปั๊มบน คนละฝั่งแค่นั้นเอง เอ้ย ปึ๊บ มันก็จะมีคราบตะกันนิดนึงอ่ะช่างโอมมาเลยครับ อ่านี่ เข้มๆเลยจ้า สีน้ำมันเบรก เข้มปึก ก็เดี๋ยวเราดูดข้างบนออกแล้วเดี๋ยวค่อยๆไล่ มาเราก็จะมาดูดน้ำมันข้างบนทิ้งดูสี เดี๋ยวมาหยิบขวดให้รอนี่แหละ นี่อ่ะไม่ต้องเดิน สีเหมือนเข้มใช่ อ่าเดี๋ยวถือให้ สองไซลิงเต็มเต็ม ปึ๊บ ดูดออกแล้วก็ คีนแทงข้างบน นี่ ดำบึดโด ควรค่าแก่การเปลี่ยนแล้วแหละเพราะว่ามันก็ ดูจากสภาพมันถึงเวลาแล้วก็ ระยงระยะเปลี่ยนได้แล้ว ค่อนข้างเอี่ยมแล้ว อืม แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เติมน้ำมันข้างบน หมดไปหนึ่งขวด เดี๋ยวปั๊มหลังนี่เราต้อง ช่วยกำเบรกให้ช่างโอมเพราะว่าช่างโอมจะอยู่กับ ปั๊มล่างข้างหลังด้านนู้น เดี๋ยวรอช่างโอมเข้าประจำที่ก่อน พร้อมแล้วบอก กำนะ โอเค
เรื่องกำกำกำค้างเลยครับกำค้างเลย
กำค้าง อ่ากำค้าง
ปล่อยครับปล่อยปล่อย
อ่า
อ่ะกำไหม
กำแข่ง
แข็งนะอ่ะปล่อยครับปล่อยปล่อยปล่อย กำเลยทีเดียวครับ
ไล่เบรกให้ช่างโอมก่อน
กำครับกำ ดำดำดำ ดำครับ ดำดำนะ อ่ะพอก่อน
ไหนดูสีหน่อย ยังเข้มอยู่ อ่ะ หลังจากที่ไล่เสร็จน้ำมันก็จะได้ ไปประมาณนี้ เราก็พอแล้วอ่ะช่างโอมปั๊มหลังก็เรียบร้อย ปั๊มหน้าปั๊มหลัง ไล่น้ำมันเบรกเรียบร้อย ปั๊มหน้าปั๊มหลังเสร็จแล้วนี่ปั๊มหน้าก็ตึงๆ ปั๊มหลังก็ ตึงๆเรียบร้อย เดี๋ยวหลบให้ช่างหมีไปก่อน ครับเจ้าหมี ครับผม หลังก็เรียบร้อยนะช่างโอมล้างเก็บงานน้ำมันเบรกให้นิดนึง ไหนดูสิ ตึงๆเลย เรียบร้อย เรียบร้อยน้ำมันเบรกก็ใช้ไป ขวดกว่าๆไม่ถึงสองขวดดี สำหรับ ปั๊มบน หน้าหลัง ที่ได้น้ำมันเบรก เดี๋ยวก็ต่อไปก็จะเป็น คูลแลนต์เดี๋ยวช่างองเก็บของก่อนเดี๋ยวจะลุยงานกันต่อไป มาขั้นตอนต่อไป
อ่า
เราก็จะ
เนี่ยเนี่ย
เปิด
ตรงนี้มันจะเป็น
ถ่ายน้ำหล่อเย็น ยกยูบล็อกออกก่อน เนี่ยแล้วก็ไอ้ตัวนี้เคยทำคอลีดมันชอบหลุดอ่ะ มันเป็นเหมือนฝาแปะ ยางแปะกับอลูมิเนียมเป็นเหมือนกาวแปะไว้เฉย ถ้าล้างไม่ดีทำตัวเนี้ยยกไปยกมามันพาตัวนี้หลุดได้ต้องระวังนะเพื่อน
Okay.
เปิดยูบ็อกแล้ว เดี๋ยวเปิดได้ เราก็จะเห็นท่อน้ำเดี๋ยวให้ช่างโอมจัดการเปิดก่อน นี่แล้วก็จะมี เปิดชิ้นนี้ออกมาหนึ่งชิ้น แล้วเดี๋ยวก็จะเปิดชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งอ่ะ ให้ช่างโอมค่อยๆเปิดก่อน แล้วลองดู กระมังอะไรลองบ้างพี่จุนเอาอาปากลองน้ำหม้อน้ำหน่อย ไอ้ ไอ้ไอ้ตลกละ นี่ พี่พี่จุนไปช่วยไล่น้ำ
ไล่น้
เออมีทุกอย่างอ่ะยกเว้นประโยชน์อ่ะ
โอ้มึงดูแต่ละคนนี่
เออ
เนี่ย
ดีๆทั้งนั้นอ่ะ
มึงคิดว่าไงโฮม
เออมาไล่น้ำอ่ะ เออ น้ำยา
น้ำมันอะไม่ไหวแล้วนะ
อืม คูแลนต์ ยามาฮ่าเดิมติดรถมาสีเขียวนี่ ว้า ถ่ายทิ้งไปแล้ว ข้างล่างตัวนี้ยังผมถ่าย
โอมแม่งทำยังไง
ไม่รู้เห็นเปล่า นี่ ตัวนี้หนึ่งตัว อ่ะให้ช่างโอมไล่น้ำต่อ น้ำยาคูแลนต์เราก็ ใช้ตัวนี้ นี่ ของยามาฮ่านะตัวนี้เบิกที่ศูนย์มา ถ้าจะไม่ผิดน่าจะขวดละแปดสิบบาทเดี๋ยววางไว้ช่างโอมก่อนเอามาสองขวด ไม่รู้พอเปล่าลองดู โอ้ คุณหลบแทบไม่ทันโอ้ยจะมารักษาในใส่คนเหรอ โอ้ โอ้โธ วันวันพันกว่าเรื่องไอ้พวกนี้ นี่ถอดท่ออีก นี่ถ้าเราใส่น้ำแข็งกินได้เลยปะเนี่ยอ่า เปลี่ยนง่ายนะ แต่รื้อเยอะ ชิ้นเนี้ย
ตอนประกอบกลับอะนะ
นี่เดี๋ยวช่างโอมไล่น้ำยาก่อนเปิดท่อแล้วเราต้องไล่กี่เส้นท่อ
เส้นเดียวพอเส้นล่าง
เส้นเดียวพอเส้นล่าง โอเค ไหนชี้เพื่อนๆดูหน่อยเส้นล่างผมไม่รู้เมื่อกี้นี้ มันจะมีสองท่ออันนี้ตรงนี้เนี่ยในเส้นล่างเส้นเดียวนะเห็นว่าเนี่ย นี่ เส้นล่างนี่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  นี่ปะ สีแดงโอเค ตัวใหม่ของ Yamaha เป็นสีแดง ตัวเก่าเป็นสีเขียว
เอายัง
อ่า
เอายัง
อ้าว
เอายัง
เอามาแล้วเอามาแล้วเอามาน้องเอาเอาเอามาตั้งแต่เช้าแล้วพี่
อืม ไปติดตลกอ่ะ
ขวดน้ำเหรอ
ค่อยๆเติม
เติมไปเติมไปน้ำ
นี่ ของเดิมสีเขียว แต่ตัวนี้เราเบิกศูนย์ยามาฮ่ามาตัวนี้เป็นสีออกชมพูนะ
เติมเติมเลยเติมเติมเติม
นี่ ช่างโอมไล่มาแล้ว น้ำที่ไล่ลงมาก็เปลี่ยนสีแล้วนะ จากของเดิมเป็นสีเขียวตอนนี้ก็ เริ่มหยดออกเป็นสีชมพูแล้ว
พอครับพอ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 
ขั้นตอนต่อไป
ระวังน็อตนะน็อตข้างใต้อะระวังนะ
ไม่มีแล้วนะ สตาร์ทเครื่อง อ่ะช่างโอม
เดี๋ยวมึงมึงงั้นเก็บน็อตเลย
สตาร์ทเครื่องเหรอ หนึ่งสองสาม เราก็สตาร์ทไว้
แรงขึ้นเยอะเลยนะ
อืม
เอ้ยน็อตน็อตฟิวน็อตฟิวเก็บน็อต
นี่ เราก็สตาร์ทเครื่องไว้พักหนึ่ง ให้ วาล์วมันเปิดไล่น้ำนิดหนึ่ง สตาร์ทเครื่องไว้ทิ้งไว้พักหนึ่ง ใส่น้ำยาหม้อน้ำไปแล้วของเดิม ติดรถมาสีเขียว
ควันขึ้นแล้ว
ซื้อที่ ศูนย์ยามาฮ่า ตัวใหม่เป็นสีออกชมพูชมพู เดี๋ยวทิ้งไว้พักหนึ่ง เดี๋ยวเติมเข้าหม้อพักตรงนี้ เออ หม้อพัก XMAX มันอยู่ตรงนี้นะลืมบอก ต้องเปิดอันนี้ขึ้นนี่ ตรงที่เหยียบ เท้าคนขับด้านซ้ายนี่ฝั่งนี้
ตอนนี้มันอยู่เข้าระบบหมดแล้ว
ตอนนี้ความร้อนก็
ได้ยัง
ขึ้นมาสามขีดแล้ว
ได้ยัง
คิดว่าเทอร์โมน่าจะเปิดแล้ว ความร้อนยังสามขีดอยู่พัดลม ยังไม่ทำงาน อันนี้ก็ เน้นสองรายการ
มีเทียนแล้วนะโอ๊คเอาเอามาเทียนลงหรือเปล่า
เนี่ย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 เปิดแล้ววาล์วเปิดแล้วพอวาล์วเปิดฟองฟองน้ำขึ้นแล้วไอ้นั่นฟองขึ้นปุ๊บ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 
อ่าน้ำลงแล้ว จริงๆเราเราใช้วิธีลักไก่นะทั้งโอมเพราะปกติเขาจะเปิดชิ้นนี้ด้วยถูกไหม
ครับ
แต่เราใส่เคสบาร์เราเกียจหรือเยอะ เราก็เลย ใช้วิธีลักไก่ เอากลวยตัวนั้นให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่กลวยงวงช้างนี่
มันต้องยาวกว่านี้
นี่
สั้นไป
ใช้งอเข้าไปหา จะได้เติมน้ำได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสะดวกแกะหรือก็ หรือเลยชิ้นนี้ของชิ้นนี้ มันก็จะง่ายแล้วจ้ะ ความร้อนก็ อยู่สามขีดแต่พัดลมทำงานแล้วเสียงเครื่องก็เงียบอยู่เสียงไม่ค่อยดีเลยพัดลมแต่ว่าได้ยินดังบางๆไม่ดังมาก XMAX ก็ไล่น้ำปิดฝาหม้อน้ำแล้ว เดี๋ยวให้ช่างโอมเช็คใน หม้อพักน้ำอีกทีหนึ่งก็น่าจะจบแล้ว เรียบร้อยสำหรับวันนี้ปั๊มเบรกเนี่ย น้ำมันเบรก หน้าหลัง น้ำยาหม้อน้ำ เรียบร้อย สบายสบาย เดี๋ยวรอช่างโอมประกอบกลับก่อน อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยกับเจ้า Yamaha XMAX ก็อย่างที่บอก ตัวนี้ใช้ไปขวดครึ่ง น้ำยาคูลแลนต์หม้อน้ำ น้ำมันเบรกเบนดิกก็ใช้ไปประมาณขวดครึ่งเหมือนกัน เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยวิ่งไปทั้งหมดประมาณ สองหมื่นหกพัน กิโลเราก็เปลี่ยนแล้ว เบรกก็ตึงๆเลยนี่หน้าอันนี้หลัง ป่ะเรียบร้อยเดี๋ยวว่ากัน เสร็จจ้ะ
ชวบ มาแล้ว เสร็จแล้วเพื่อนๆ กับเจ้า Yamaha XMAX ก็วิ่งไปทั้งหมด สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโล ก็ถึงเวลาแก่การเปลี่ยนแล้วแหละ จากในคลิปก็จะเห็นเลยนะว่า น้ำมันเบรกค่อนข้างที่จะดำเลย น้ำยาหม้อน้ำก็ ยังใสอยู่ แต่ว่าน่าจะเสื่อมคุณสมบัติ กันไปบ้างแล้ว เราก็เปลี่ยนเลยครับ ของเดิมติดรถมามันเป็นสีออก เขียวๆนะ ของใหม่ที่ใส่เข้าไปเป็นสีชมพู ก็เป็นน้ำยา หม้อน้ำที่เราซื้อจากศูนย์ยามาฮ่ามานะ ราคาที่เราได้มาก็แปดสิบบาท ใช้แค่ สองขวดเหลือๆ น้ำมันเบรกเราก็ใช้เบนดิกก็สองขวดเหลือๆเหมือนกันไม่หมด
Okay.
เผื่อไว้ก็ได้ครับเพื่อนๆ น้ำยาหม้อน้ำเผื่อไว้ก็ดี เผื่อ เทหกกอกไม่ลง จะได้มีเพียงพอ ถัง พักหม้อน้ำมันอยู่ตรงนี้นี่ ตรงเท้านี่ นี่นี่ อ่ะ วันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย สำหรับการเอาเจ้า Yamaha X-Max นี่ ออกมา เปลี่ยนถ่ายของเหลวสองรายการก็คือนี่ น้ำมันเบรก กับน้ำยาหม้อน้ำ เราก็มีแอบเปิดชุดสายพานดูนิดนึง ก็สภาพก็ยังเนียบๆอยู่ ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ด้วย เหลือๆ สบายใช้ได้อีกเยอะ วันนี้ก็ แค่นี้แล้วกันเพื่อนๆ ไม่มีอะไร ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel หมีมีหมวกของเราไว้นะครับ ใครใจดีกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ เวลาที่เราอัพคลิปเพื่อนๆก็จะได้ดูคลิปก่อนใคร วันนี้ก็ bye bye เพื่อนๆกันไปที่ตรงนี้แล้วกัน แดดร่มลมตกกำลังดี ไว้เจอกันใหม่ครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ